สวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่23ธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยลาวพัฒนาทุกงวดนะครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่23ธันวาคมครับรางวัลเลข6ตัวเลขที่ออก819285 819285เลข4ตัวตรงออก9285 9285เลข3ตัวบนออก285 285เลข2ตัวบนออก85เลข2ตัวล่างออก92 92ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่23ธันวาคมครับรางวัลเลข6ตัวเลขที่ออก819285 819285เลข4ตัวตรงออก9285 9285เลข3ตัวบนออก285 285เลข2ตัวบนออก85เลข2ตัวล่างออก92 92ขอทุกท่านโชคดีนะครับ